คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตรเด่นร้อยบนนะครับมีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับด้านบนนะครับกดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขนะครับโดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่สถิติเข้าต่อเนื่องครับจากยี่สิบเจ็ดงวดเป็นยี่สิบแปดงวดครับเป็นยี่สิบแปดลบสองนะครับล่าสุดเข้านะครับไม่หลุดอ่ะมาดูวิธีการคำนวณกันครับ
ครับเพื่อดูสถิติต่อไปนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์ครับที่ออกเก้าหนึ่งสอง สามศูนย์เจ็ดสองตัวล่างออกเก้าเจ็ดใช่ไหมครับเราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสองบวกด้วยหลักสิบรางวัลที่หนึ่งอ่าหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่สองซึ่งคูณด้วยสองนะครับบวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่สองนะครับสามคูณสองเป็นหกบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสองสองสี่บวกด้วยสี่บวกด้วยแปดบวกรวมกันได้เท่ากับสิบแปดครับสิบแปดบวกหนึ่งคงที่สิบเก้าเป็นสิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกเก้าบวกสองคงที่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่เป็นหก หกบวกเก้าคงที่เป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสามคงที่เป็นแปด แปดบวกห้าคงที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ได้เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งหก ห้าแปดสามสี่ เก้าหนึ่งหก ห้าแปดสามสี่นะครับเรามาดูตัวเลขได้มาในหลักร้อย เก้าหนึ่งหก ห้าแปดสามสี่นะครับเก้าหนึ่งหก ห้าแปดสามสี่ครับเลขหกครับเข้ามาในหลักร้อยนะครับสิบหกกุมภาพันธ์สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่นะครับคำนวณในส่วนของหลักร้อยได้สามห้าศูนย์ เก้าสองเจ็ดแปด สามห้าศูนย์ เก้าสองเจ็ดแปดครับเรามาดูสามห้าศูนย์ เก้าสองเจ็ดแปดนะครับเลขห้าครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งถึงแม้ว่าจะมาครบสามตัวบนเลยก็ตามนะครับหนึ่งมีนาคมครับหนึ่งมีนาคมหนึ่งมีนาคมหกสี่นะครับคำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้สี่หกหนึ่งศูนย์สามแปดเก้า สี่หกหนึ่งศูนย์สามแปดเก้าครับเราดูนะ สี่หกหนึ่งศูนย์สามแปดเก้านะครับเลขสี่ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกมีนาคมหกสี่ครับคำนวณหลักร้อยบนได้ สองสี่เก้า สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ด สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ดครับเรามาดูนะ สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ดนะครับ เลขเลขสองครับเข้ามาตำแหน่งของ เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับแถมมาหลักสิบด้วยนะครับ ต่อมาครับต่อมา หนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณหลักร้อยบนได้ เจ็ดเก้าสี่สามหกหนึ่งสอง เจ็ดเก้าสี่สามหกหนึ่งสอง นะครับเรามาดูนะครับ เจ็ดเก้าสี่สามหกหนึ่งสองนะครับเลขเจ็ดครับเข้ามาหลักตำแหน่งของหลักร้อยครับแถมมาในตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งด้วยครับ สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณหลักร้อยบนได้ สองสี่เก้า สองสี่เก้าแปดหก อ่าสองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ด สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ดนะครับเรามาดูนะครับ สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ดนะครับเลขสองครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยนะครับเลขเจ็ดกับเลขสองแถมมาด้วยกาว่ามาครบสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งนะครับแต่โฟกัสที่หลักร้อยคือเลขสองครับ สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณหลักร้อยบนได้ สามห้าศูนย์เก้าสองเจ็ดแปด สาม
สิบหกพฤษภาคมหกสี่ครับ ออกหกแปดสี่ห้าเจ็ดเก้าสองเก้าหนึ่งสี่ นะครับ ก็คำนวณออกมาในส่วนของเด่นในส่วนของหลักร้อยด้วยสองสี่เก้า แปดหนึ่งหกเจ็ด สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ดครับเรามาดูนะครับ สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ดครับ เลขเก้าเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยครับ ต่อมาหนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณเด่นบนอ่าเด่นร้อยได้หกแปดสามสองห้าศูนย์หนึ่ง หกแปดสามสองห้าศูนย์หนึ่งครับเรามาดู สิบหกมิถุนายนครับออกแปดหกหนึ่ง แปดหกหนึ่งเลขแปดเข้ามาหลักร้อยนะครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณเด่นอ่าเด่นร้อยได้เก้าหกหนึ่ง ห้าแปดสามสี่ เก้าหกหนึ่งห้าแปด เก้าหนึ่งหกห้าแปดสามสี่ครับเรามาดู เลข ห้าเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณหลักร้อยบนได้ สามห้าศูนย์เก้าสองเจ็ดแปด สามห้าศูนย์เก้าสองเจ็ดแปดครับเรามาดู เลขเจ็ดครับเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับสิบหกกรกฎาคมหกสี่ครับ คำนวณเด่นบนออกมาได้ ศูนย์สองเจ็ดหกเก้าสี่ห้า ศูนย์สองเจ็ดหกเก้าสี่ห้าครับเรามาดู ศูนย์สองเจ็ดหกเก้าสี่ห้า เลขสองครับ เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่ครับ คำนวณเด่นบนออกมาได้ แปดศูนย์ห้าสี่เจ็ดสองสาม แปดศูนย์ห้าสี่เจ็ดสองสามครับ เรามาดูนะ แปดศูนย์ห้าสี่เจ็ดสองสามครับ เลขเจ็ดเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่ คำนวณเด่นร้อยได้ ห้าเจ็ดสองหนึ่งสี่เก้าศูนย์ ห้าเจ็ดสองหนึ่งสี่เก้าศูนย์ นะครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ครับ ออกสี่เจ็ดห้า เลขสี่เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ คำนวณร้อยบนได้ สี่หกหนึ่งศูนย์สามแปดเก้า สี่หกหนึ่งศูนย์สามแปดเก้า ครับ สิบหกกันยายนหกสี่ครับ เลขเก้าเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกันยายนหกสี่ คำนวณร้อยบนได้ สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ด สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ด ครับ เรามาดูนะครับ เลขหนึ่งครับ เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เห็นไหม หนึ่งตุลาคมหกสี่ล่ะ เราก็มาดูในส่วนของคำนวณในส่วนของหลักร้อยมันจะได้อะไร แปดศูนย์ห้าสี่เจ็ดสองสาม แปดศูนย์ห้าสี่เจ็ดสองสาม หนึ่งตุลาคมหกสี่ครับ ออกสามเจ็ดสอง สามเจ็ดสอง เลขสามมาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ครับ คำนวณ อ่า สิบหกตุลาคมหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักร้อยได้ เก้าหนึ่งหก ห้าแปดสามสี่ นะครับ ในงวดถัดมาไม่พบในหลักร้อยเลย มันหลุดครั้งที่หนึ่ง หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับ คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนออกมาได้ เจ็ดเก้าสี่สามหกหนึ่งสอง เจ็ดเก้าสี่สามหกหนึ่งสอง หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับ ออก ศูนย์สามสอง เจ็ดหกหนึ่งสอง ตัวละห้าเจ็ด นะครับ เลขเจ็ดครับ เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหก สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ คำนวณเด่นร้อยได้ แปดศูนย์ห้าสี่เจ็ดสองสาม แปดศูนย์ห้าสี่เจ็ดสองสาม ครับ เรามาดูหนึ่งธันวาคมหกสี่ครับ ออก สองห้าแปด สองห้าแปด ครับ เลขสองเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่ครับ คำนวณเด่นบนออกมาได้ สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ด สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ด ครับ สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ด นะ แล้วก็มาดู สิบหกธันวาคมหกสี่ดิ ออก หกสามเก้า สองสามห้า สองตารางออก แปดสาม แปดสาม ใช่ปะ หลักร้อยก็เลขสอง เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง สิบหกธันวาคมหกสี่ล่ะครับ สองคูณสองเป็นสี่ บวกด้วยเก้า บวกด้วยหก สองสิบสอง บวกด้วยสอง บวกด้วยเก้า บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ เท่าผมไหมยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่เป็นสี่ สี่บวกห้าคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ได้ห้าเจ็ดสองหนึ่งสี่เก้าศูนย์ สามสิบธันวาคมหกสี่ออกแปดศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดสองตัวล่างสามหกนะครับ เลขศูนย์ครับเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สามสิบธันวาคมหกสี่คำนวณในส่วนของหลักร้อยได้เท่าไหร่อ่ะได้เจ็ดเก้าสี่สามหกหนึ่งสองเจ็ดเก้าสี่สามหกหนึ่งสองสิบเจ็ดมกราคมหกห้าล่ะออกแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าสองตัวล่างออกเก้าสองเลขหนึ่งเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งสิบเจ็ดมกราคมหกห้าเรามาดูกันหน่อยหนึ่งคูณสองก็คือสองบวกด้วยสามบวกด้วยเจ็ดสองสิบเจ็ดสองสิบสี่ก็คือสี่นะบวกด้วยหกครับบวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับได้เท่ากับเอาผลรวมก่อนนะเช็คไปในตัวสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกใส่หกครับหกบวกสองคงที่เป็นแปด แปดบวกห้าคงที่แปดเก้าสิบแปดบวกเดี๋ยวก่อนสองเอาใหม่สิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกใส่หก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกห้าคงที่เป็นสิบสาม สามบวกเก้าเป็นสิบสอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งโอเคได้หกแปดสามสองห้าศูนย์หนึ่ง หกแปดสามสองห้าศูนย์หนึ่งครับเรามาดูหนึ่งกุมภาพันธ์ครับออกเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวล่างออกสามศูนย์นะครับสามสองหกบวกด้วยสี่บวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์บวกด้วยหนึ่งบวกลบกันได้เท่ากับสิบเอ็ดป่ะสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับได้สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ดนะครับอันนี้เอ่อหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านะครับมีสะดุดไปเป็นครั้งที่สองนะครับจะใส่สัญลักษณ์ไว้นะครับต่อมาครับเรามาดูสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับออกศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ดสองตัวล่างห้าเจ็ดครับ
อ่า เห็นไหมครับ ไม่พบหลักร้อย แต่เรามาคำนวณต่อ ไม่ทิ้งสูตรครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด สอง ตัวล่าง ห้า เจ็ด ครับ ห้าคูณสองเป็นสิบ สิบบวกหนึ่ง สิบบวกหนึ่งก็เป็น อ่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะครับ ห้า สอง ห้า สอง สิบ สิบบวกสี่บวกด้วยศูนย์ ศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์นะ บวกด้วยห้า บวกรวมกันได้เท่ากับเก้าครับ เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองที่ได้สอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกห้า เก้าบวก เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกหนึ่งที่เป็นห้า ได้ศูนย์สองเจ็ดหกเก้าสี่ห้า
หนึ่งมีนาคมครับ ออกศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า สองตัวล่างออกศูนย์เจ็ดนะครับ เลขเก้าครับ เลขเก้าเข้าโฟกัสที่หลักร้อยนะครับรางวัลที่หนึ่งก็คือเข้ามานะครับ ถึงแม้จะเข้ามาครบก็ตามนะครับ ต่อมาหนึ่งมีนาคมครับ เรามาดู เก้า สอง สิบแปด ก็คือเก้าคูณสองนะ เท่ากับสิบแปด ก็คือแปดบวกด้วยสาม บวกด้วยแปด สอง สิบหก บวกด้วยหก บวกด้วยสี่ครับ บวกรวมกันได้เท่าไหร่ เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ ได้ ยี่สิบเอ็ดป่ะ ยี่สิบเอ็ด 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 บวกหนึ่งคงที่เป็น ยี่สิบสอง ใส่สองครับ ต่อหาหลักร้อยนะ สองบวกสองคงที่เป็นสี่ สี่บวกห้าคงที่เป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกสามคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด สิบหกมีนาคมหกห้าครับ ออกเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตัวล่างออกศูนย์สามนะครับ หลักร้อยบนรางวัลที่หนึ่งคือเลขเจ็ดเห็นไหมครับ เห็นไหม มาหลัก อ่า โทษที โทษที เลขแปด เออ ไปเรื่อยเลย เลขแปดเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ อ่ะ ต่อมาครับ เรามาดูนะครับ แปด แปด สอง สิบหก ก็คือสิบหก ก็คือนำหกมาบวกด้วยสี่ บวกด้วยเก้า สอง สิบแปด บวกด้วยแปด บวกด้วยห้า ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ ของผมได้ยี่สิบสามของคุณล่ะครับ ได้เท่าไหร่ ของผมได้ยี่สิบสามนะ ของคุณล่ะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งของที่เป็นยี่สิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสองของที่เป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกห้าคงที่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งที่เป็นเก้าใส่เก้า ได้สี่หกหนึ่งศูนย์สามแปดเก้าครับหนึ่งเมษายนออกครับ ออกเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปด สองตัวละออกหนึ่งศูนย์ครับ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคือเลขหก เลขหกครับนี่ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับเรามาดูหกคูณสองเท่ากับสิบสองเท่ากับสองนะ บวกด้วยสาม บวกด้วยสาม สอง หก บวกด้วยหกครับ บวกด้วยหนึ่งครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ เท่าไหร่ ได้ สิบสองเท่ากันไหมครับ สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งคงที่ครับ เป็นสิบสามใส่สามครับ สักครู่นะครับ สาม สามบวกสองคงที่เป็นห้าครับ ห้าบวกห้าคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์คูณ อ่า ศูนย์บวกเก้าได้เก้าครับ เก้าบวกสามคงที่ครับ เก้าบวกสามเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกห้า สองบวกห้าเป็นเจ็ดใส่เจ็ดครับ เจ็ดบวกหนึ่งที่เป็นแปดใส่แปด โอเค ได้หลักร้อยแล้วครับ เอาไปคัดอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะทยอยลงให้ไวที่สุดครับ เพราะว่าพอดีต้องเตรียมสูตรต่างๆให้พร้อม โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้เด่นร้อยบนนะครับ มีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขเลย ยี่สิบแปดลบสองครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ